กลับมาถึงเรื่องของปัญหาในประเทศของเราครับนี่ต้องเรียกว่าเป็นปัญหาทางความคิด นะครับที่เกิดความเห็นต่าง หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคือผู้ชุมนุมนี้ชัดเจนนะยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็มีพรรคการเมืองอย่างน้อยหนึ่งพรรคที่ท่าทีชัดเจนก็สนับสนุนการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็มีท่าทีที่ชัดเจนขึ้นอีกพรรคหนึ่งพรรคใหญ่ที่มีสสมากที่สุดในสภาก็คือพรรคเพื่อไทย นะครับที่ออกแถลงการณ์นะครับที่จะให้มีการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและพ่วงด้วยหนึ่งร้อยสิบหก จึงนำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆนะครับทั้งพรรคการเมือง แล้วก็ประชาชนสังคมผ่านสื่อสารโลกออนไลน์ต่างก็ ออกมาแสดงจุดยืนนะครับว่า สนับสนุน มาตราหนึ่งร้อยสิบสองให้คงอยู่ต่อไปเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์หรือ จะยกเลิก นะครับไม่ให้มีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับเพื่อเป้าหมายอะไรก็คงไม่ต้องพูดนะครับว่าถ้าไม่มีกฎหมายมาตรานี้ นะครับ สิ่งที่ผู้คนรู้สึกนึกคิด แล้วก็เรียกร้องเรื่องนี้เขาจะแสดงออกอย่างไร นะครับคนที่บอกว่าให้ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วจะมีอะไรมาแทนก็บอกว่าไปใช้กฎหมายหมิ่นประมาทนะครับก็เหมือนที่ชาวบ้านทั่วไปที่ถูกหมิ่นประมาทดูหมิ่นหมิ่นประมาทดูหมิ่นซึ่งหน้าอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย คำถามก็คือว่าแล้วประชาชนกับสถาบันเหมือนกันไหม ประชาชนเวลาหมิ่นประมาทกันเนี่ยกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีกันเนี่ย ผู้ที่เสียหายก็ไปแจ้งความ นะครับก็นำคดีไปฟ้องร้องต่อศาลก็ไปสู้กันในชั้นศาลมีทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย นะครับนี่คือกฎหมายปกติที่เป็นประชาชน ทีนี้พอมาเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องสถาบันโดยการมีมาตรานี้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สมัยรัชกาลที่ห้าในหลวงรัชกาลที่ห้ามีกฎหมายอาญา ที่ว่าด้วยเรื่องนี้ นะครับซึ่งผมจะ บอกสาระสำคัญให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยบัญญัติไว้ว่าผู้ใดหมิ่นประมาท ดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เรียกร้องที่จะให้มีการยกเลิก นะครับว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อ พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะครับที่ต้องการให้ยกเลิกเนี่ยถ้ายกเลิกไปแล้วเนี่ย ผู้เรียกร้องที่ออกมาเคลื่อนไหวก็ไม่บอกนะ ว่ายกเลิกแล้วเนี่ย จะให้มีกฎหมายไหนมาแทน หรืออย่างที่บอกว่าก็ไปใช้กฎหมายหมิ่นประมาท ปกติทั่วไปก็เหมือนที่ชาวบ้านเขาใช้ คำถามคือมันใช่ไหม มันเหมาะสมไหม นะครับนี่หนึ่งนะครับ กับสอง คนที่บอกว่าจะแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง คือตอนนี้มันมีความเห็นก็คือ มีมีมีสามความเห็นหนึ่งคือยกเลิกเลย นะครับแล้วก็ไปใช้กฎหมายปกติ สองคือไม่ยกเลิก นะครับก็มีการเคลื่อนไหวว่าไม่ยกเลิกเซฟมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็สามก็คือแก้ไข ทีนี้คนที่มีความคิดในเชิงแนวแก้ไขก็คือว่าตั้งแต่แก้เนื้อหา แล้วก็แก้บทลงโทษ ที่บอกว่าสามถึงสิบห้าปีเนี่ยโทษหนักเกินไป จริงๆแล้วถ้าใครที่ย้อนไปดูฎีกาที่ศาลเคยตัดสินผู้ที่กระทำความผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย นะครับปกติเนี่ยศาลจะลงโทษจำคุก ราวห้าปี นะครับประมาณห้าปีไม่เคยลงเต็มสิบห้าปี นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีความเห็นต่างกันอยู่เนี่ยนะครับนี่ก็คือกลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนไหวเรียกร้องยกเลิกไปเลย นะครับส่วนพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยอันนั้นก็ชัดเจนว่าขอแก้ไข แล้วก็จะเป็นผู้ที่นำเอาความคิดของคนนอกสภาเนี่ยนะครับที่เขามาเรียกร้องเนี่ย นะครับไปแก้ในสภาจะเสนอมีการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองในสภาผู้แทนราษฎร นะครับก็เป็นท่าทีที่แสดงออกนะครับ